My name is ณัฐกิตติ์ มัสมารถ Class 2/8 No 2. My name is Jada. I'm in charge of prop, the things actor will need to use on stage. Once I had to find a big bowl of goldfish. Put all the props on a table in the order the actor will need them. I stay near prop table and put things back when the actors are done with them. That way they are ready the next time someone needs them. ฉันชื่อจาดา ฉันรับผิดชอบเกี่ยวกับอุปกรณ์ประกอบฉาก ซึ่งเป็นสิ่งของที่นักแสดงจะต้องใช้บนเวที ครั้งหนึ่งฉันเคยต้องหาชามปลาทองขนาดใหญ่ ฉันจัดอุปกรณ์ทั้งหมดบนโต๊ะตามลำดับนักแสดงที่จะต้องใช้ ฉันจะอยู่ใกล้โต๊ะอุปกรณ์ประกอบฉากและนำของกลับมาไว้ที่เดิมหลังนักแสดงใช้เสร็จแล้ว ด้วยวิธีนี้ ทุกอย่างก็จะพร้อมใช้งานเมื่อต้องการอีกครั้ง ขอบคุณครับ Thank you.